เอ่อมาลด แรงดันนะครับลดโวลต์นะครับโดยผ่านตัวนี้นะ ตัวเก่าๆของผมเนี่ยนะครับเป็น buck converter ตัวนี้นะตัวละ ไม่ถึงร้อยนะครับตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับพอดีว่าทาง เอฟ ซี นะครับอยากขอให้ผมทำอีกสักรอบหนึ่งนะ อ่าสวัสดีครับผมอ่าอีกสักคลิปนะครับผมก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับผม ก็ทีนี้ก็ทำเกี่ยวกับแผงอะมอร์ฟัสอย่างเดียวนะครับผมอ่านี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวนี้นะครับต่อแบบ ขนานนะอ่าสองแผงนะครับเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรใบไม้บังทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้นะก็เหมือนเดิมครับมานี่ตึ๊ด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 มานี่เหมือนเดิมครับ อ่า กับตัว SINE นะครับวันนี้ SINE นะครับเหมือนเดิมนะครับผม SINE กับผ่านเบรกเกอร์ตัวเดิมครับผม อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อมาลด แรงดันนะครับลดโวลต์นะครับโดยผ่านตัวนี้นะ ตัวเก่าๆของผมเนี่ยนะครับเป็น buck converter ตัวนี้นะตัวละ ไม่ถึงร้อยนะครับตัวนี้ผมซื้อมานานแล้วนะครับพอดีว่าทาง เอฟ ซี นะครับอยากขอให้ผมทำอีกสักรอบหนึ่งนะกับตัวนี้นะครับผมตัว buck converter ตัวนี้นะ มันเป็นตัวแปลงไฟนะครับลดแรงดันนะตัวนี้นะครับถูกๆเองนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหา ตัวที่จะมาลดแรงดันนะครับกับแผงอะมอร์ฟัสนะครับผมตัวนี้มันสามารถลดแรงดันได้นะ โวลต์สูงมานะครับแล้วก็มาลดลงให้มันเหลือสิบสองโวลต์แล้วก็เข้า charger นะครับ ในที่นี้นะอ่า เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะครับ อ่า มาจากแผงครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดมานี่นะครับเข้า terminal นะ มันจะมีสามสายนะครับตัว buck converter นะครับ มันจะมีสายสีดำนะครับ ดำแดงเหลืองนะครับ สีดำคือ สายกาวนะขั้วลบนั่นเองนะครับ สีแดงคือขั้วบวกนะครับไอ้สีแดงคือ เป็นภาค ภาคเข้านะครับก็คือ Input นะครับ ตัวนี้บวก Input เข้านะครับ Output ก็คือสีเหลืองนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับตัวขั้วบวกนั่นแหละครับ Input นะมันจะมีสามเส้นนะครับ Output นะครับมีดำกับแดงนะครับ เฮ้ย Input นะครับมีดำกับแดงนะครับ Output ก็คือเหลืองนะครับผม สีดำขั้วลบนี่คือสามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับผมจำด้วยกันได้เลยนะในที่นี้นะครับผมก็จะต่อผ่านตัว อันนี้นะครับ terminal นะครับผมก็มาจากแผงนะครับ มาจากแผงบวกลบนะครับผมแล้วก็ บวกก็เข้าสีแดงนะครับลบก็เข้าสีดำเหมือนเดิมนะครับผมที่ผมอธิบายไปแล้วนะ นะครับแล้วก็ออกไปเลยนะครับออกมานี่นะครับออกสีเหลืองนะออกสีเหลืองนะไฟออกนะ เข้าตัว charger เลยนะครับเข้า charger เลยขั้วบวกนะครับผมแล้วก็ลบก็ จำมาจากขั้วบวกไอ้ขั้วลบสีดำนั่นแหละครับก็จำมาด้วยกันเลยนะจำมาแล้วก็ มาเข้าขั้วลบนะครับตัวนี้นะนี่นะครับผมสีดำนะนี่คือผมจำมาจากสีดำนะจะมัดรวมกันก็ได้นะครับมัดมัดรวมกันแล้วก็มาจำเข้าตัว ขั้วลบก็ได้นะครับผมอ่านะครับ แค่นี้นะครับผมมันก็จะลดแรงดันจาก แรงดันสูงๆนะครับแปดสิบ เก้าสิบโวลต์นะครับแล้วก็มาผ่านตัวนี้นะครับเป็นตัวลดแรงดันนะ นะครับมันก็จะลดแรงดันให้เหลือสิบสองโวลต์นะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ สิบสองจุดสี่โวลต์นะครับผมตอนนี้นะ นะครับผม อันนี้คือโวลต์มาจากตัวกล่องเลยนะครับกล่อง buck converter เลยนะ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะ นะครับแรงดันมันก็จะออก สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับผมนะ อ่านะครับเดี๋ยวไปต่อครับ อ่านะครับตอนนี้คือแรงดันแบตเตอรี่นะ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับผมแรงดันแบตเตอรี่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู กระแสครับผมมันจะได้กระแสเท่าไหร่นี่ครับโอ้โหได้ถึงสองแอมป์เลยนะครับผมนี่นะครับ แผงมาแบตเตอรี่นะครับได้สองแอมป์เลยนะ นะครับกับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะ นะ นี่นะครับได้สองแอมป์นะ นี่นะครับ กระแสชาร์จลงแบตนะครับ อ่านะครับ ก็แบตก็ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับผม อ่านะครับ นะครับ พี วี มาจากแผงก็ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับผม นี่นะครับ อ่านะครับใครที่กำลังมองหานะครับตัวลดแรงดันนะครับ ที่จะนำมาใช้เกี่ยวกับตัวแผงอะมอร์ฟัสนะครับ ก็ผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เข้าตัว charger ก็ได้นะครับผม เนาะ เนี่ยครับมันก็ใช้ได้ปกตินะ กระแสมันก็จะต่ำๆหน่อยนะครับแต่ก็สามารถชาร์จได้นะครับชาร์จได้นะชาร์จได้ นะครับกับตัวราคาถูกตัวนี้นะครับไม่ต้องไปซื้อตัวแพงเลยนะครับผม อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เนาะคลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูอีกแบบหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัว เอส ไอ เอ็น อี ออกนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ตัว เอ่อหน้าสีฟ้าดูนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวจะต่อให้ดูอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัว charger ออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับอ่านะครับเปลี่ยน charger แล้วนะครับเป็นตัวสีฟ้านี้นะครับผม ครับสังเกตว่าแอมมันไม่ขึ้นนะครับตัวนี้นะโดยผ่านตัว นี่นะครับ buck converter ตัวนี้นะนะครับผมเมื่อกี้ขึ้นอยู่สองแอมป์นะครับตัว เอส ไอ เอ็น อี นะ พอเปลี่ยน charger เป็นตัวนี้แล้วนะครับแอมไม่ขึ้นนะครับศูนย์ ศูนย์แอมป์นะ แต่โวลต์มาอยู่ครับโวลต์มาอยู่นะอ่าเดี๋ยวผมจะวัดโวลต์ให้ดูนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะวัด เอ่อ วัดโวลต์ให้ดูนะครับว่ามันมาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือผมเปลี่ยนเป็นตัว เอ่อ ตัว charger หน้าสีฟ้าเนี่ยนี่แล้วนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมวัดให้ดูครับว่าโวลต์มันมาเท่าไหร่นะครับผม อ่าสังเกตนะครับ ตอนนี้คือแอมป์มันไม่ขึ้นนะ สังเกตที่ตัว มัลติมิเตอร์นะครับอ่า ครับ อ่า ขึ้นไหมเอ่ยเดี๋ยววัดผิดนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่แปดสิบโวลต์นะ เจ็ดสิบ แปดสิบโวลต์นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้คือโวลต์มาจากแผงเลยนะครับแปดสิบโวลต์นะ ต่อขนาดนะครับผมอ่า เดี๋ยวออกนะครับ อ่าเดี๋ยวออกมา ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมแปดสิบไหม อ่า ครับแปดสิบเหมือนกันนะครับเจ็ดสิบเก้า แปดสิบประมาณนี้นะครับผม อ่านี่นะครับ มา เดี๋ยวลองมาวัดดู เอ่อ ผ่านตัว buck converter แล้วนะครับตัวนี้แล้วนะ นะครับเข้า charger นะครับมันจะเท่าไหร่นะอ่า ดูกันเลยครับผม ดูสังเกตที่ หน้าจอมัลติมิเตอร์นะครับผม นี่นะครับ เท่าไหร่สิบสองโวลต์นะครับ อ่า นี่นะครับ สิบสองจุดสามสี่ โวลต์นะครับ นี่นะครับ สิบสองจุดสามสี่ โวลต์นะเข้า charger นะครับ นี่นะครับ สิบสองจุดสามสี่ สามห้า โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวจะลองเอ่อวัด เอ่อไปที่ charger แล้วไอไปที่แบตแล้วกันนะ นะครับออกจาก charger นะครับไปที่แบตนะ นี่นะครับออกสิบสามโวลต์นะครับสิบสาม สิบสามจุดหนึ่งสองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสิบสามนะ นี่นะครับผม สิบสามจุดหนึ่งสอง นะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะวัดแอมป์ วัดกระแสให้ดูนะครับผมนะ กระแสมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ามันจะมาที่เท่าไหร่โอ้โหมา ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามสี่ นะครับประมาณนี้นะครับ กระแสมาจากตัวเอ่อ ตัว buck buck converter นะครับนี่นะครับ ศูนย์จุดสามหกสามห้า ประมาณนี้นะครับผม นะนะครับเดี๋ยวกระแสไปที่แบตครับ อันนี้กระแสลงแบตนะครับเท่าไหร่ อ่าเหมือนเดิมครับ ศูนย์จุดสามแปดสามเก้า นะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ไม่ถึงหนึ่งแอมป์ด้วยซ้ำนะครับผม นี่นะครับ หน้าจอไม่ขึ้นแอมนะครับผมไม่แสดง สถานะแอมเลยนะครับยังศูนย์ศูนย์แอมอยู่นะ นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ก็ผมทดลองให้ดูสองตัวนะ เอส ไอ เอ็น อี กับตัว MPPT Solar ตัวนี้นะครับผมเนาะ โวลต์ก็มาอยู่นะครับแต่ แรงดันมานะครับแต่กระแสไม่ขึ้นนะครับตัวนี้นะ นะครับผมไม่ไม่โชว์เลยนะครับศูนย์ ศูนย์แอมป์เลยนะครับผม หรืออาจจะเป็นไปได้นะครับว่าแบตเตอรี่มันเต็มหรือเปล่านะครับผมเนาะ อ่ะนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่ามี คำติชมนะครับอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับผมเจาะลึกให้รายละเอียด ให้มากกว่านี้นะครับลงลึกให้มากกว่านี้นะครับผมเนาะ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็พยายามมาทำคลิปหลายๆคลิปให้เพื่อนๆ รับชมนะครับคลิปไหนที่มีข้องใจนะครับที่มาถามนะครับที่คอมเมนต์มาถามก็จะพยายาม นะครับทำนะครับทำเป็นคลิปออกมานะครับให้เพื่อนได้ชมกันนะครับผมอ่าโอเคครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม